นี่ค่ะขี้วัว ผสมดิน อันนี้จะเป็นดิน ที่เราเตรียมจะผสมกับขี้วัวนะคะ เราใช้ดินยี่ห้อนี้นะคะ เราต้องเอามาผสมกับขี้วัวก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปทำการปลูกต้นไม้ค่ะ เราจะใช้ดิน 5 ถุงนะคะ แล้วก็ ขี้วัว1ถุงนะคะ คือดิน5ส่วน ขี้วัว1ส่วนนะคะ เราจะผสมกันให้เข้ากันนะคะ เราจะผสมกันให้ดินกับขี้วัวเข้ากันนะคะ หลังจากที่เราเตรียมดินแล้วนะคะ เราจะทำการปลูกต้นไม้กันนะคะ อันนี้เป็นว่านหางจระเข้นะคะ เขาให้มาค่ะ ก็เลย จะลองปลูกดู นี่ค่ะเราปลูกแล้วนะคะ ว่านหางจระเข้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาปลูกคุณนายตื่นสายกันนะคะ อันนี้เป็นคุณนายตื่นสายที่เรา พักฟื้นเอาไว้แล้วนะคะ อยู่ในรังไข่นะคะ นี่ค่ะรังไข่ แล้วเราก็เขาแข็งแรงดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่กระถางนี้ค่ะ ใส่กระถางอีกทีหนึ่ง ก็คือเป็นการปลูกถาวรเลยนะคะ ค่ะเราก็จะมาปลูก ต้นคุณนายตื่นสายกันนะคะ นี่ค่ะ เราเอามาจากรังไข่นะคะ ที่เราเอาต้นกล้าไปพักฟื้นไว้นะคะ แล้วในรังไข่นี้ก็คือว่าในนี้จะมีรากแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอมีรากแล้วเราก็จะเตรียมดินแบบถาวรเลยนะคะ ที่เราเตรียมดินเมื่อกี้ นี่ค่ะ เราจะใส่ไปในนี้เลยนะคะ ในกระถาง นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ และในนี้ก็ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ในนี้จะมีรากที่สมบูรณ์นะคะ อยู่ในนี้ มีรากแล้ว เราก็จะปลูกแบบนี้ค่ะ